สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสายันอินฐานะนะครับ
ดิฉันนางสุรัตน์อินฐานะค่ะ
ขับรถบริษัทอีซูซุนะครับ ได้ซื้อบ้าน ICOPENH แปลงที่ 4
ไทป์ S ขนาด 89 ตารางเมตรค่ะ
ลูกสาวได้ขับรถผ่านมาแล้วก็ได้ search อินเทอร์เน็ต ก็เลยแวะเข้ามาดูโครงการ ICOPENH
ซึ่งเป็นโครงการใหม่สำหรับแถวนี้เลยนะ เป็นโครงการใหม่ และก็การที่เข้ามาดูเป็นบ้านใหม่ และก็เป็นบ้านหลังแรกของเราด้วย แล้วก็อยากได้บ้านดีๆ ที่จะให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่างดีนะคะ และการที่เขาเข้ามาดูเนี่ย โอ้ มันโล่ง มันสบาย แล้วก็มันเงียบ เนี่ยค่ะ ถึงได้ตัดสินใจกันกับลูกอะค่ะ
ที่ตัดสินใจเลือก ICOPENH เพราะว่าหนึ่งคือ เดินทางสะดวก นะครับเพราะเข้าออกได้สองทางสรรพวุธแล้วก็ถนนปู่เจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดคือใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงพยาบาลเมืองสมุทร ใกล้เทศบาล ซึ่งเราทำอะไรง่ายมาก นะฮะอันนี้นี่แต่ถึงรีบเป็นแบบพิจารณาอย่างด่วนเลย ที่อันเนี้ยเรื่องเพราะเราอายุมากแล้วเนี่ย ก็ต้องหาที่ว่าเกิดเจ็บป่วยหรืออะไรค่ำมืดดึกดื่น ซึ่งออกไปโรงพยาบาลซึ่งนิดเดียวเองประมาณ700 เมตร ซึ่งตรงที่อื่นน่ะลึกมากเราแบบ ไม่ไหวอ่ะ กลัวจะตายซะก่อนถ้าเกิดไปถึงโรงพยาบาลถ้าอยู่ที่นี่มันปึ๊ดเดียวออกไปได้เลยละ
และเหตุผลหนึ่งคือที่ต้องมาอยู่เพราะว่าที่อยู่เคยอยู่เก่าเราอยู่กันเป็นพี่น้องครอบครัวหลายครอบครัวอยู่ด้วยกัน แล้วพอดีลูกอายุเขา30กว่าแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะมีบ้านเขาก็เลยตัดสินใจว่าแม่เราไปหาบ้านอยู่กันไหมบ้านใหม่ก็ได้หนูจะเป็นคนส่งเองแล้วก็เขาก็เลยเข้ามาดูในโครงการนี้ไคโคเปนแล้วก็บอกว่ามันดีนะแม่แม่ลองไปดูกับหนูไหมบอกเอาสิเอาสิแล้วเราก็เลยตัดสินใจกัน4คนมาดู แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเอาที่นี่นะเราจะอยู่ที่นี่แล้วเราจะตกลงว่าเราจะอยู่ที่นี่กัน
เราจะซื้อที่นี่
แล้วก็เราก็เลยตามนั้นถือว่า ได้มาเข้ามาอยู่ที่นี่จริงๆ
ที่ตัดสินใจเลือก ICOPENH นี่เพราะว่าวัสดุค่อนข้างมาตรฐาน นะฮะ แล้วงานละเอียดมาก
อืม
นะฮะอันนี้สายไฟไม่มีเลยในบ้าน แล้วก็ทุกอย่างจัดเป็นระบบ ไม่ว่าเครื่องสุขภัณฑ์
อืม
หรือในห้องน้ำผมมองแล้วเหมือนโรงแรมชั้นหนึ่งเลยระดับ5 ดาวเลยอย่างตัวเดียวกันเลย
อืม
ที่ใช้วัสดุที่ใช้ ซึ่งบางโครงการจะไม่ใช้วัสดุแบบนี้ นะฮะอันนี้สำคัญที่
อะไรอีกข้อหนึ่งชอบมากที่สุดเลยเนี่ยปลั๊กไฟมาก จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะมีปลั๊กไฟ ทุกที่คือสะดวกอะกับการที่เราจะต้องใช้ปลั๊กนะคะเพราะว่ามันมีทุกจุดเลยอะแล้วก็ทางเข้าออกของบ้านก็ดีกว้างถนนหน้าบ้านเนาะ
ถนนกว้างมาก
มันกว้างอะแล้วก็
ซึ่งกว้างกว่าที่อื่นอ่ะมองว่า
หนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งคือรปภดีมาก
โอ้โห
คือเขาจะตรวจตาตรวจตาเลยนะคะว่า
เอาใจใส่ เอาใจใส่ลูกบ้าน
ตี 5เนี่ยเขาจะเดินเลยส่องไฟดูเลยว่า ซอยหนึ่งซอยสองที่มีบ้านอยู่นะคะเขาจะตรวจตาเลยตี 5แล้วก็ความ อะไรนะ ความสะดวกสบายการเดินทางอย่างเงี้ยดีมากค่ะ
อยากจะชวนนะครับเพื่อนๆที่ลูกค้านะครับที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมจะยังไงรีบตัดสินใจเลย
ลูกค้า ที่เข้ามาดู
เพราะว่าที่เนี่ย ไม่จำนวนยูนิตไม่เยอะด้วย
ใช่
ซึ่ง192หน่วยทั้งหมด
อืมไม่แออัด
ไม่แออัดและถนนกว้างมากแล้วซอยไม่ลึก
ใช่ อยากจะแบบคนที่ตัดสินใจซื้อบ้านมือสองอะนะเราว่าควรจะมาซื้อบ้านมือหนึ่งดีกว่า
กลางคืนก็ไฟสว่าง ควรจะพิจารณานี้
เพราะยังไงอ่ะจะแพงกว่ากันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราได้ของดีแล้วเราอยู่นานเราต้องอยู่มากับมันไปจนกว่าเราชีวิตเราอ่ะใช่ไหม
ของที่ใช้มันผิด เยอะ นะ ต้องอยู่ไปตลอดชีวิตนี้จนกว่าเราจะตายเลยว่างั้นเถอะ
แล้วมา
อยู่ไปจนตายเลย
ใช่ <laughs> ดีมากอะเราว่ามันดีอ่ะ
นะฮะ เขาเจ้าของโครงการเขาทำเหมือนเขาอยู่เองเลย
แล้ว เขาอยู่เองอ่ะอืม
ผมมองว่างั้นนะ
ใช่
ชื่อคุณอะไรผมจำชื่อไม่ได้วันนั้นเขามาไลฟ์สด
เขามาให้ของด้วยนะคะแล้ว
ยังหนุ่มเลยหน้าตาดีด้วยเอาร่มมาให้บอกว่า
ยังมานั่งยังมาคุยกับลูกบ้านเลยว่าเออ
บอกทุกบ้านเลยนะคุยเป็นยังไงครับอะไรไม่ถือตัวด้วย
อืม ดีมากเลยอ่ะ
แล้วที่ชอบที่สุดคือฟิตเนส sport club
<laughs> ใช่เขาจะมีทุกอย่างให้เราเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยถ้าใครไม่
อันนี้เป็นอะไรที่แล้วติดแอร์ให้ด้วย
มาซื้อนะจะเสียดายตรงนี้มาก
เสียใจมาก
ทีแรกแล้วเออมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีทุกอย่างอ่ะ
สระน้ำมีจากุชชี่ มีฟิตเนส
ที่เราไม่เคยฝันว่าจะได้มาอยู่อย่างนี้ไง
เราไม่เคยคิดว่าจะต้องมานอน
โอ้ได้มาอยู่เนี่ยหืม แต่มันมีความสุขนะมันมีความสุขจริงๆแล้วก็เงียบถึงจะมีโรงงานข้างๆก็จริงนะแต่มันเงียบจริงตอนกลางคืนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพวกโรงงานอะไรเสียงดังๆอ่ะ
ให้น้ำจากกุชชี่ฝน มองว่าถ้าใครตัดสินใจนะฮะรีบๆตัดสินใจเลย
อืม ดีมาก ใช่
ผมกลัวจะหมดซะก่อนด้วยซ้ำ
มือสองไม่ต่างกับมือหนึ่งเท่าไหร่เนาะซื้อไปเถอะมือหนึ่งเนี่ย
นะฮะซื้อไปเถอะบ้านนะครับมันเป็นความอบอุ่นมันเป็นความ
จริง นี่ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันจะไม่ได้ซื้อบ้านแบบนี้จริงนะ
<laughs>
อยากโอ้โหสุดยอดเลยจากลูกเราลูกก็ดีมากจะหาอะไรที่ดีให้กับพ่อแม่อันเนี้ย ดีจริง
ไม่ผิดหวังนะคิดว่าไม่ผิดหวัง
อืม
ผมมองว่าไม่ผิดหวัง
อยากเห็นลูกค้ามาซื้อมาดูนะโหเมื่อไหร่เขาจะตัดสินใจมาอยู่กับเราก็เพราะมี
เขาดูนะเขาดูพยายามดู เขาไม่รู้จักเราไงเขาเลยไม่กล้าถามเราบอกเขาเลย ผมอยู่ด้วยกันครับ ผมอยู่มาก่อนผมรู้ ผมอยู่หลังแรกเลยซอยหนึ่งผมอยู่หลังแรกเลย นะฮะ ให้รีบๆตัดสินใจ
ใช่
มันหลายเรื่องอ่ะไม่เปลี่ยวด้วยประเด็นนะคือเธอกลับดึกๆดื่นๆตีสองตีสามอะไรก็ไม่ต้องกลัว
อืม ใช่
เรียกแท็กซี่อะไรเข้ามาก็ไม่ต้องกลัวเพราะเข้ามานิดเดียวเอง แล้วก็ใกล้ห้างใกล้รถไฟฟ้าใกล้โรงพยาบาล
ไปโรง อืมเทศบาล
ใกล้เทศบาล ใกล้สถานีตำรวจซึ่งองค์ประกอบพวกนี้มันสำคัญนะผมจะบอกให้
ถึง ใช่
ถ้าคุณไม่มีเรื่องอะไรคุณจะไม่นึกถึงมันหรอกผมจะบอกให้ นะฮะอย่างเจ็บป่วยเงี้ยคุณไปอยู่ลึกๆเงี้ยพอดีคุณตายก่อนพอจะเลยออกมาถึงโรงพยาบาล อันนี้มีอะไรก็ปุ๊บ
ออกไปเลย
พวกผมย้ายประกันสังคมมาอยู่นี่หมดเลยปู่เจ้าเมืองสมุทรปู่เจ้า
ย้ายไป
ซึ่งสะดวกมาก อันนี้เป็นให้เป็นเครดิตเลยคนที่มาตัดสินใจอ่ะ
อืม
ลังเลเนี่ยรีบๆมาเลย
ใช่
เชื่อผม